สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำส้มตำกันนะคะ อุปกรณ์เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ นี่ค่ะอุปกรณ์ส้มตำของเรา งั้นเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ เอาส้มตำอะไรดีคะ ตอบค่ะ
เอาส้มตำเฉยๆไม่เอาปูแล้ว ปูแพง
กระเทียมค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ต้องใส่พริกค่ะ2 เม็ด ก็ต้องใส่ข้าวโพดค่ะ อันเดียวพอ เฮ้ยมะเขือเทศล้นแล้วเอาของตกพื้นให้ลูกค้ากินดีกว่า ถั่วฝักยาว เฮ้ยไปไหนไกลล่ะลูก ถั่วค่ะ ถั่ว เอาปูไหมคะอ้าวกุ้งค่ะ
เออกุ้งมาแล้ว
กุ้ง เฮ้ย กุ้ง2 ตัวพอแล้วก็กุกกับค่ะ ขาหมู <laughs> สนุกอะ แม่ซื้อให้ วันนี้มาส่ง เอามะนาวไหมคะ เดี๋ยวดูมะนาวนะ นี่หั่นแค่นี้นะคะ แล้วก็ ไม่ต้องปีบค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ มะละกอค่ะ
แต่ละกอนิดเดียวพอ
เอา แค่นี้พอเอาตำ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 เอากลับบ้านเหรอคะ เอากลับบ้านหรือเปล่า
จ้ากลับบ้านจ้ะ
หุยเอากลับบ้านด้วย ปิดขวาค่ะ50 บาทค่ะอ่ะ60 บาทเพราะว่า เอากลับบ้าน บ๊ายบายค่ะทุกคนนะ